หนึ่ง
สอง
สองสาม
สอง โอ้ยเหี้ยแล้วก็มีโคตรเร็วเลย
เอ้ย เร็วกว่า
ก็เหี้ย
นินจาไง
หาห้องเจ็ดต้องหาห้องเบอร์เจ็ดด้วย
นี่ไงคุณน้ำผมจำห้องนี้ได้ตอนที่เราตูดกันนะ
หลบ
นี่ห้อง
คุณน้ำแบบ
เอ๊ะ
เดี๋ยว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 ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้โห what
ได้
ภาษาสเปนฮะ
โอเคสเปนก็สเปน
คุณแม่คุณต้องเรียนรู้ภาษา
chapter ที่สอง
ดูดิ
สเปนนะ
chapter ที่สองเราตื่นมาในคุก
อ่า
what
ได้อยู่บางคำ
เอ้า what the fuck is that
เฮ้ย ดูดิดูนี่ดูนี่ดูนี่
เฮ้ยอาบุตุส
Among Us
ฉันจำวันนั้นได้
พิมพ์อ่านเลยเหี้ยผมเป็น
วันที่ ฉันเจอ
ภาษาสเปนผมอ่านไม่ได้
นี่เราเป็นภาษาอังกฤษว่ะโชคดีว่ะ
เออ
อังกฤษอังกฤษ
เอ้ยกูขอสลับของคุณแบงค์ได้ป่าวะ
น่าจะจะ
ประมาณว่า จากวันนั้นที่ฉันเจอเดวิดร่างที่เดวิดตายเจอ
อะไรวะ
จากวัน
ที่เจอเดวิด
แฮง
นั้นวัน
นะ
ตายตอนนั้น
ที่เธอจากไป
แฮงเขียวแล้ววะ
เฮ้ยนี่มัน
ไม่รู้ทำไม
เฮ้ย
เดมอส
วันที่ฉัน
นี่มัน
หรือแฮงวะ
เฮ้ย
จาก
แฮงเด็ก
เดมอสดีกว่า
ไม่รู้อะ อะไรอะไรเดี๋ยว
เดมอส
เดมอส
เสียงหัวเราะ
อะไร
โอ้ no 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 มันบอก
โอ้ไม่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 
แฮงเจเว ตัน
มันจะปิด
ไม่
เปิด
เปิดไฟ
ไม่ไม่
หา
ได้ฮะ
ทำไมวะ
พ่อนะพี่เกียเปิดไฟไอ้สัส
โอ้ยอาจารย์แดง
ตื่น
เฮ้ยจานแดงจานแดง
อาจารย์แดง
ไหน
จานแดง
เฮ้ยจาน
อาจารย์แดงจับเรามาค่ะ
จับเรามาขังแน่เลย
นี่จานแดง จาน
Do you
จาน
นี่จานพาเรา มาเข้านี้อีกรอบแล้วนะ
remember me แกจำฉันได้ไหมล่ะ
มา
มา ชื่อมาอาจารย์แดงชื่อมานี่
ไม่ ไม่
ตอนนี้ฉันจะ come for you อะไรมาเพื่อคุณ
อันมาหา แก
จานแดงกูว่าจานควรจะแบบไปสอนธรรมะกระตุกจิตกระชากใจนะ
มันบอกว่า
เอ้ยสอนมันเอ้ย
ใจฉันได้ไหมล่ะไม่เจอกันนานนะ
เอ้ยจมมา
เจอฉันได้ไหมอะไร
เฮ้ยเฮ้ย
ตุ๋ย เอ้ยยมมาตุ๋ย
หยุดเปิดปิดเปิดไฟ
พี่คิดเจยมมาตุ๋ย
หยุดปิด
อืม
หยุดได้แล้วหยุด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 
เปิดไฟได้โปรด
เนี่ยสาวสาวพูด
มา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 
มาตุ๋ย
เฮ้ยออก
object
ตุ๋ย
ได้แล้ว
ก็คือออกจากคุกหาทางออกจากคุก
ออกจากคุก
คุก
How to ออก
คุณแม็กตรงนั้นมีอะไรหรือเปล่าห้องนั้นอะ
บอกง่ายจัง
ก็มาดูซิ
Lock for the
Looking for the
ไฟ exit ห้าการ์ด
อ๋อหา
ก็เดี๋ยว
ห้าการ์ดห้าการ์ดห้าการ์ด
การ์ด
หาก๊าซแข็ง
ห้า
นะครับ
คุณแม็กเจอการ์ดหรือเปล่า
ห้าการ์ดใช่ห้าการ์ดห้าการ์ด
เฮ้ยโดน
คีย์การ์ดคีย์การ์ดห้าคีย์การ์ด
โดนขัง
เจ็ดเอเจ็ดเอา
มันคีย์การ์ดบ้าบอคอแตกอะไรอยู่ในคุกวะ
เอว
นั่นสิ
ออกจากตัว
คีย์การ์ดอะไรไปอยู่ใน
ผู้
การมัน
คุกที่
คุมคนไหน
เออ
ข้าง
เขาทิ้งคีย์
การ
มันอยู่
การ์ดไว้
ข้างบก
การอยู่ห้องนี้จริงๆด้วย
นะอยู่ในส้วมนี้
อยู่ในส้วม
อยู่ในส้วมโอ้ปะโถไปได้ไงใคร
เป็นแบบ
ขี้ไปขี่การ์ดวะ
<laughs> ระบบรักษาความ
ใครขี้
เหี้ยโหด
ปลอดภัยที่สุดยอด
เออสุดยอดเลยคุณ Kama พี่มีโจทย์
ใช่
ปกติคีย์การ์ดมันอยู่ในส้วมเหรอวะ
ใน กูไม่
นั่นดิใครเขาเอาคีย์การ์ดมาส้วม
ปกติคีย์การ์ดมันอยู่ในคุกอะ
กูไม่สงสัยแล้วทำไมไม่มีโจสักคน
เออจริง
<laughs> เขาออกไปได้หมดแล้วนี่
งั้น อาจารย์แดงจับเรามาข้างไง
เปิดดิเปิดดิเปิดดิประตูกระจอก
อ๋อ คร
โอ้สัว่างโอ้
บ
แดงสว่าง
สว่างจ้า
เออเว้ย
อ่ะ
เกมเมอร์ฟิตเนส
อันนี้คือ เครดิต เชนลุกขึ้นมาเครดิตเพิ่งขึ้น
chapter ที่
chapter 2
chapter ที่สอง
สอง
เป็นอะไรวะ
แล้วก็
เรื่องสองมันชื่อว่าอะไรบอกผมด้วยนะ
The
เออ ชื่อเกมขึ้นหน้าจบ
ชื่อเกม
คืออะไร
กันดินโน
รูเนียนรูเนียน รูเนียนอ่านดู
เออไม่ต้องอ่านหรอก
อี
REUNION
R E U N
โอเค ออกมาจากคุกแล้ว
I
แบบไม่ได้น่า
เรียนโน
ทางยาว
กลัวหรอกไม่อยากจะเจอ
N
เรียนนี่ออน
ผี
REUNION
อ่านไอ้เหี้ยฟัง
เอ้ยเอ้ยคุณพิมพ์คุณพิมพ์คุณพิมพ์เราขอลองคุณหน่อยดิ แข่งวิ่ง
Reunion โอเค
อะไร
เนี่ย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 เดี๋ยว
หนึ่ง
ทิป
นะ
เนียน
หนึ่งหนึ่ง
สองสอง
สองสาม
โอ้ยเหี้ยแล้วคุณพิมพ์โคตรเร็วเลย
เร็วกว่า
โคตรเหี้ย
นินจาไง
ไม่คุณแม็กเมื่อกี้เขาบอกทิปอ่ะ
นินจาไงคุณนะ
โคตรเร็วเลยนี่
คุณแม็ก มันเป็นภาษาสเปนปะ
แล้วทำไมเราวิ่งตาม
คุณแม็กให้เป็น
กวาดไม่ออก
ไม่ทัน
สเปน
ภาษาสเปน
เมื่อกี้อ่านไม่ทัน
ทำไมเราวิ่งตามไม่ทันวะ
อ่านว่าอะไรอ๋ออันไหน
อะไรสักอย่างเนี่ยแหละไม่เมื่อกี้เขาบอกทิปอะไรสักอย่าง
รียูเนียน รีลูเนียนอะไรเนี่ยเลยมา
อันนี้คืออะไรเปิด
อุ้ย
เออ
อ๋อเปิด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 
ขอเปิดไฟ
เอ้ยเราต้อง
เปิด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 
เปิดไฟ
ไปหาสวิตช์
เปิดเปิด
เปิดไฟ
เปิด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 
เปิดได้ไหมไม่ได้ เฮ้ย
<laughs> ใครมันแย่ง
โอ
เปิดไหม
เปิดอยู่
้ยจะปิด
เปิดเนี่ย
ปิดทำไมวะ
ประตูทำไม
โอ้ยลุงลัง
ปิดทำไม
<laughs>
แขกเลย
สมจริงเหรอ
เอาไปเอาไปดิเอาไปดิคนนะเอาไปเอามามามาเอาไปเอามาเอาไปเอามา
ฮะอะไรอะไรวิ่งเลยวิ่งอ่ะ
วิ่งวิ่ง
ได้เลยได้เลย
วิ่งแข่งด้วยวิ่งแข่งด้วย
มีแข่งนี่
อ่า
เอา
ไม่แข็งไม่แข็ง
มามา
หนึ่ง
ใครไปถึงคนสุดท้าย
มีแข่ง
ไปแข่งไปแข่งมา
คนนั้นไข่นั่ง
มาวิ่งแข่งด้วย
หนึ่ง
พร้อม
<laughs> หนึ่ง
เป็นที่หนึ่งแล้วเนี่ย
ไปถึงคนสุดท้ายคนนั้นไข่
สอง
สองสาม
นั่ง
ไป
เอยผมชนะว่ะพวกกระจอก
อิสลอก
What
มึงกระจอกเหี้ย
ไปลุมเลย
เอ้ยประตู
วิ่งตามไม่ทัน
หลอก
นั้นมีอะไรเหรอ
หลอก
เขาบอก
อี
อ๋อประตูหลอก
ล็อกใช่ไหมแล้วก็ไปละ
บหลอกอีบหลอก
อ๋อ
ไปทางนี้เจออาจารย์แดงแน่เจอแน่ๆเจอแบบโอ้โหแบบหลอน
เออเนี่ย
กูนี่หันหลังเลย <laughs> กูนี่หันหลังเลย
ทำ จิตกระชากใจ
เฮ้ยมาพี่ปิดจะเดินนำหน้าให้
เออ
ไม่เป็นไร
ดูให้ชิวให้ชิวเดิน
ลูกผู้ชายออกไป ลูกผู้หญิงกระจอก
ได้เลย
โอ้โหใจเย็นทุก
อุ้ยเชียอะไร
เออ
คนใจเย็นใจเย็น
นะอุ้ยเชียอะไรนะ
อะไร
โอ้ที่สัสค่อย
เชียอะไรนะ
มอมึง
หมออีกาหรือ
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยอะไรนี่
เพลงด็อกเตอร์เพลงด็อกเตอร์
เฮ้ยสวัสดีสวัสดีพี่
โอ้ยเธอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทำไมเดินแรกจังวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทำไมมันเดินแหลกจังอ่ะเราเดินผ่านไปอย่างนี้ได้ปะ
ริปเปอร์มาทางไหนนะริปเปอร์
เอ้าไม่นะชิว
ไม่นะ
เขาคือแรปเปอร์
ไปนะ
มีคนลอง
เว้ย
อะไรหลบไม่ได้
อมแล้วนี่
กระจอกอ่ะโอ้
เราไปเดินตรงกลางก็มัน
โอ้กระจอกว่ะชิวกระจอก
เดินหลบได้ฮัลโหล
เอออะไรวะเอ้ย
โอ้
มันเกิด
เป็นด็อกเตอร์
ชิวกระจอก
ใหม่ได้ไหมเกมนี้เกิดใหม่ได้ไหม
กระจอกว่ะ
เปิด
โอ้ชิวกระจอกว่ะ
จะได้
โอเค
โอ้ชิวกระจอกอ่ะกระจอกง่อยว่ะ
เพกด็อกเตอร์ เพกด็อกเตอร์
กระจอก
<laughs> ถือไอ้เคียว
กุญแจกุญแจ
กุญแจคีย์นี่
ขี่นี่ ขี่นี่
จะขี่นี่
แล้วเปิดอะไรได้
นี่เอาคีย์หาย
โอ้ยคีที
มันต้อง
มี
มันต้องน่า
กูแหลก
รูปอะไร
กลัวไหมเนี่ย
เอาแล้วคีย์หาย
ดาวน์โหลดให้ วันนี้มันรูปอันนั้นประดับดาว
คีย์หายอีกแล้วเอ้า
เฮ้ยเดี๋ยวยืนดูผีเอ้ยอยากเห็นว่าผีมันทำอะไรบ้างวะเฮียหมอกากเอ้ย
ต้องเอาไปเปิดอะไรอ่ะ
มันเอาไว้เปิดประตูว่าเออเราก็นั่งทำไมนั่งตัวคุณ
มันอยู่ดีๆมันก็หายไปจากมือ
นั่งดิคุณกับเอ้ยคุณนั่งดิคุณนั่งคุณนั่ง
ไหนคุณแจอยู่ไหน
หาย
โท
นั่งดินั่ง
กุญแจหาย
ชีมึงได้เปิดห้องนู้นหรือเปล่า
คุณมานั่งดิคุณ
นั่ง
กุญแจ
มานั่ง
นี่นั่ง
หาย
ซีโอเนี่ยซีโอ
<laughs> ตีเอาดิ
แล้วคุณเห็นผม
โอเคโอเค
ซีโอ
ได้ไงวะ
กุญแจไม่หายแล้วมา
มึงเตี้ยจังวะซีโอมึงเตี้ยจังวะ
อ่ะ
ไหน
ทำไม
กุญแจมา
ไหนไหนไหนเปิดเปิดเปิด
เตี้ยจังวะทำไมเตี้ยวะ
เฮ้ยสวัสดีครับท่านจู
เกมมิ่ง
คุณท่านจู
เกมมิ่งนี่
แกวิ่งนี่
โอ้โห
คอมเกมคอมเกมมิ่ง
เฮ้ยเฮ้ยขามาต้องนั่งนี่ขามาต้องนั่งขามาเป็นโจ
ไออะไรกัน
ดอก
ไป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 เราไปก่อนดีกว่า
หลอก
ไปไป
หลอก
แก
ไปไปเถอะไปเถอะไว้เสียเวลา
กุญแจมันน่าจะหลอกแหละ มั้งไม่รู้มันเก็บไม่ได้
อ๋อใช้กุญแจอะไรใช่ไหมใช้กุญแจใช่ไหมกุญแจให้อันนี้
ต้องน่ากลัวไหม
เนี่ยเราถือเนี่ย
ไม่รู้มันหายไปแล้วแป๊บนึงเดี๋ยว
น่าจะน่า
เนี่ยเราถืออยู่
มันก็หาย
เนี่ยเราถืออยู่เนี่ย
กุญแจให้ไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยเรายังไม่หายเว้ยเรายังไม่หายเว้ย
เนี่ยก็เอากุญแจดิ
อ๋อนู่นนู่นนู่นกดไหมกดไหม
แล้วป๊อปหายไปไหน
บ๊อบหมุนไปเนี่ยเดินตามผมมาอยู่เนี่ยย่อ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 เนี่ยเดินตาม
เดี๋ยวดิ
วัด
ย่อย่อเนี่ย
แล้วชิวอยู่ไหนนี่
อยู่นี่
ผมอยู่นี่ผมกำลังเดินตาม
อะไรอ่ะ
โอน
ข้างหลังคุณผมกำลังไปหา
โอ้ห้องทำงานโอ้นี่มันห้องทำ
โอ้ไม่มีพลังงานเราต้
เอ้ยเฟรดดี้เฟรดดี้
องไปหาพลังงานก่อน
เฟรดดี้เฟรดดี้
โซชิมือเร็วๆเลย
โอ้ยเฟดดี้ไม่ใช่นะ
เฟรดดี้
<laughs> ไปดี
เนี่ยห้องเนี่ยสตูดิโอเนี่ยสตูดิโอ
เออสตูดิโอเนี่ยถ่
เออได้เลยได้เลย นี่เราขอ
เฮ้ยเราเป็นเด็กเหรอวะ
ถ่ายคลิปถ่ายคลิป
ไม่ได้เลยไ
<laughs> แล้ว
ายคลิป
ด้เลยเดี๋ยว
ตัว
gaming นี่
เท่านี้เอง
เราทำ
gaming นี่
เดี๋ยว
แล้วตัว
เกมมิ่ง
โต๊ะนี้ขอ
ไปหา
เท่านี้เอง
โต๊ะนี้เราขอโต๊ะนี้เราขอไว้โต๊ะ
แล้วตัว
คุณน้ำนั่งเร็ว
นี้เราขอ
พวกเราตัวเล็กมากเลยนะ
คุณน้ำ นั่ง
ได้เลยได้เลยขอ
มา มากดที5เร็ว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 
มาแข่งกัน
ได้เลยได้เลย
เฮ้ยเดี๋ยวผมพาเองมา
ได้เลยได้เลย
มาโอ้โหเดี๋ยวเราต้องมาทำภารกิจนะทำอะไรกันเนี่ยโอ้กระจอกว่ะโอ้
ไอ้ไม่ตีป้อมของคุณน้ำแล้วเล่นดีๆหน่อย
เฮ้ยได้นี่นี่
อะไรวะ เล่นทูเลน
เฮ้ยเฮ้ย
ตี
อะไรวะ
เฮ้ย
ป้อม
โอ้ชิบหาย
พวกไอ้
What
ไอ้คนนี้ตึงเกินคนนี้ตึงเกินคนนี้ตึง
ไปแล้วอี
โอ้เข้ามาดิ
เกิน ตึงเกิน
แย่
เลย
คนเนี้ย
ว่ะแย่โนโน
โอ้
ไปแล้ว
คุณ Kama_G เล่นทูเลนเล่นทูเลนก็กระโปงอ่ะ
ฮะ What
เออเนาะเนาะเนาะ
What
เอาไปอ่ะ
โอ้
What the fuck
เฮ้ยหน้ากากอีกา เขาไม่แล้วเราต้องไปกดตัวอะไรเขาปะ
กระจอก
ก็มาทางนี้
แป๊บนึงนะ
อย่าไปเดินใกล้เขาอย่าไปเดิน
หาพลังงานหาสวิตช์พลังงาน
เขา เฮ้ยมันไม่มีอะไรให้กดด้วยไม่น่าเกี่ยว
อย่าไปเดินเขาเดินแรกแรกแรกนี่คุณก็จะไปหาเขา
<laughs> นี่เหลือประตูสุดท้ายประตูตรงกลาง
ทำมันไม่ ปะ
นี่
เปิดไม่ได้
ต้องหัว
นี่ขอ
เราต้องเปิดเราต้องหาพลังงานไปเปิดก่อนไหม
เพราะว่าไม่ต้องไปห้องนู้นเลยแหละไม่ก็ห้องนั้น
ไม่มีประตูมันมี
เราต้องห้า
แล้วก็เปิด
ประตูหนึ่ง
งั้นเราไปห้องพลังงานใหม่ไหมเผื่อมี
พลังงานแล้วดิ
คุณ
อะไร
มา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 
น้ำคุณน้ำ คุณน้ำมีคุณน้ำมีกุญแจใช่ไหม
มีกุญแจเป็นกุญแจห้องนั้นเนี่ย
โอเคมา
โอเคโอเค
น้ำเร็ว น้ำต้องไปเปิดประตูห้องที่มันล็อกเมื่อกี้อะ
<laughs> ชิว
เร็วเร็วเร็วน้ำ
กระโดด
กระโดดดิ
ชิวกระโดดทำไมเนี่ย
กระโดด เย่เย่เย่กระโดดเย่เย่
เจ๊
อ๋อประตูห้องนู้นหรือเปล่านู้น
เย่เย่
เออห้องโน้นเปิดยังห้องโน้นเปิดยังตอนนี้เปิด
ห้องนู้นล็อกอยู่
ไม่ได้ห้องนู้นมันล็อก
ได้ยัง
นี่ไงกุญแจจากมือคุณน้ำ
กุญแจหายไปแล้ว
คุณน้ำครับเฮีย
กุญแจหายแล้ว
โอเค
หน้าแย่
เอากุญแจให้ไปแล้ว
เอา
อ่ะอย่าพยายาม ไอ้บ๊อบมีกุญแจเปล่า
ที่กุญแจคุณหายเมื่อผมไปกดเมื่อกี้
ไอ้บ๊อบมีกุญแจเปล่า
โอ้แสดงว่าถึงใครกดคนสุดท้ายคนนั้นได้กุญแจ
อ๋อมัน อ๋ออ๋ออ๋ออย่าแย่งกุญแจกัน
อ๋องั้นก็มานี่มานี่มานี่
ไม่ผมไม่รู้
อ๋อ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 มามา
อย่าบอบมาเร็วๆรีบเดินมา
มามา
อ๋อแสดงว่าห้ามแย่งกุญแจกันสินะ
อ๋อมันมีกุญแจ
ได้เลยวะได้เลยวะ
ต้องมีคนเดียวนี่
เฮ้ยมันต้องมี
แย่
ได้แล้ว
สมจริงไงสมจริงไง
สมจริง
คือแบบ
ผมจริงจัดเลย
เปิดบลูทูธแย่งกุญแจกันนะคืออะไร
โอ้มันบอกว่าอะไรวะโอ้โหภาษาสเปน
แย่อะ
ไอ้ลุก ไอ้
They start to you
ไอ้ เอาเดี๋ยวเอาหลังนะอย่าเอาหลังนะเอง
เดอะสตาร์โทยู
ดัม
เอาหน้านะเองเอาหน้า
ดัมมี่ดัมมี่ดัม
อยู่
วัด
มี่ดัมมี่
หาหา
ขนาดดัมมี่ยัง
ดัมมี่
เผื่อมีปุ่มอะไร
ไม่เว้นเลยคุณน้ำใจเย็น
โอ้โอ้โอ้แย่โอ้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 
เออเอาหน้าหลังเลย
<laughs>
โอ้โอ้
What
โอ้โอ้
จะปิดเปิดไฟดับ
วัด
เปิดไฟมันคือเฮ้ยนี่
โอ้โอ้โอ้
เขียวแดงแดงเขียว
นี่นี่นี่มันนี่ข้างบนนั่นน่ะ
เอาแดงแดงเขียวเขียว
เขียวแดงแดงเขียวเขียว
อ๋อแดงเอ้ย
เขียวแดงแดง
เขียว
เขียวแดงแดงเขียว
เขียวเขียว
เอาแดง
เขียว
แดงแดงคู่แดงแดงสองอันแดง
แดงเขียวเขียวโอเค
เขียวแดงแดงเขียวเขียว
แดง แดงอันที่สองแดง
โอ้
วิ่ง
แดง
easy ว่ะ
แดงอันที่สองแดงอันที่สาม
วิ่งก่อนที่มันจะวิ่งมาหาพวกกู วิ่งก่อนจะไม่ต้องวิ่งมาหาพวกกู
ขอบคุณค่ะ
มันวิ่งกระตุกนะไม่น่าเป็นไรหรอกเอาตัวเนี้ย
มันแหลก
มันแหลกนี่
เดินแหลก เดินแหลกด้วย
เหมือนไอ้แค่
เขียวแดง
ผีเด็กกระจอก
เขียว
อ๋อแดงแดงเขียว
จัดเลย
ผีแหลก
เฮ้ยผี
ตาม
ผีแหลก
มาว่ะ
เราด้วยนะ
แดงอันที่สองกับอันที่สาม
เฮ้ยมานี่เร็วไอ้โง่มานี่เร็วไอ้โง่มานี่เร็ว
แดงสองขา
ไป
นี่นี่เขียวแดงแดงเขียวเขียวแล้วก็
เออไป
เออมันนี่ไอ้โง่
ไปกดปุ่มแล้วก็ไปกด
ตาพวกเรา
มัน
ปุ่ม
โอ้ย
มา
แค่
น่ากลัวจังเลย
เข้าห้อง
ก็แค่หลอกข้างหลอกข้างก็ได้แล้ว
เราข้ามไปได้เราข้ามไปได้ไอ้ตัวนี้มัน
ถ้ามันเลี้ยว
<laughs>
มันกระจอกใช่ไหม
นั่นแปลกๆนี่
ถ้ามันเลี้
มันกระจอก
ที่บอกว่าโอ้โอ้มันหันหลังมันหัน
ยวมาให้บอกเลย
ไอ้
ในด็อกเตอร์
หลังมา
เหี้ยเดิน
โอ้ยทำไมมันวิ่งเร็วขึ้นเรื่อยๆวะ
เปอร์เป็นอะไรที่กระจอกมากตั้งแต่ทางเนเปอร์ที่โดนพระเอก
ไม่นะก็วิ่งช้านะ
วิ่งช้านะโคตรช้าเลย
GM กูฆ่าอะไร
มันเดินแหลกจะตายเนี่ย
เข้าเข้าเข้าเฮียเข้าเฮีย
มันเดินแหลกเฮ้ยเป็นเด็กกระจอกอ่ะเอ้ยพวกเด็ก
เน็ต
เออ
กระจอก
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 เน็ต
ผีเน็ตกระจอก
สาร
no อย่าบูลลี่เน็ต no
ผีเน็ตกระจอก
โอ้ไม่โอ้ผีเติมเงินเออผีเติมเน็ต
เด็กกระจอก
เออ
15 บาทเองอ่ะโอ้
บีบี
เน็ต15 บาทใช้ได้กี่ชั่วโมงวะไอ้เหี้ย
โอ้โหเออ
แต่15 บาท ใช้ 24 ชั่วโมงแต่ว่า
เหมือน
เอากดรอเหรอ
เอ้า
กดแล้ว
มีอะไรไหม
กดแล้วเกิดขึ้น
นี่มันเสี
มีอะไรไหม
ยงไอ้นี่ปะ jump scare ใน Five Nights Freddy
เราวิ่งเข้า ความวิ่งเข้าสว่าง
นิวเคลียร์
ใน
เข้าห้องเข้าห้องก่อน
นี่คำว่าทำไม
เอ้า
โอ้
ห้องเซลล์
สว่าง
สว่างโอ้โอ้โอ้
อะไรวะ
จ้าเลยนี่
ทำไมห้องเซลล์ เฮ้ยทำไมห้องตัดต่อมันมืดอ่ะเฮ้ยบ้านคำ
ไอ้เหี้ยที่เป็นระเบิดแตกกูอีก
ไม่รู้อะไฟดับอะไฟดับนี่
ว่าโอ้ ไฟไม่แข็งเนี่ย โอ้บ้านคำว่าไฟไม่แข็งเนี่ยโอ้ไฟไม่แข็งเนี่ย
ไฟดับ
คุณน้ำอะไปเล่นอะไรแถวนั้นอะโอ้ไฟมันดับเลยเห็นไหม
ไปไม่แข่งว่าต้อง
แย่ว่ะ
เออคุณน้าคุณไปสาดไอ้คุณ
แย่ว่ะ
คุณน้ำ
ไปซักว่าวตรงนั้นทำไม
เออคุณน้ำ
เอ้าเราเข้ามาข้าง
อะคุณ
ไม่ต้องเดินไปอะ
นอกเลยเอ้า
เอ้าอยู่ดี
โอ้แย่
เราออกมาข้างนอก
ออกมาเอ้ากดปุ่มแล้วออกมาข้างนอก
ออกมาข้างนอกอีกเหรอ
แปลก
เอาออกมาข้างนอกอีกเหรอ
เริ่มงงแล้วนะ ทำไมมัน
อ๋ออะไร
เราออกมาข้าง
บอกว่า
วะเนี่ยพื้นที่มันเป็นยังไงวะเนี่ย ไม่เข้าใจเลยแล้วอยู่
ต้องการ
เออ
ในไหน
flashlight อ่ะอยากได้
เลยไม่รู้
flashlight มากเลย
เราออกมาข้างนอกอีกเหรอ
ผีแม่งก็เดินโคตรแรกเลยผีกระจอกจัด
ไอ้เหี้ย นึก นึกถึงฉากลิกกี้แรดเลยเฮีย
เออถามเปล่าคุณพิมพ์ด่าเปล่าทิ้งกูนู่นเลยทิ้งไปนู่นเลยเฮ้ยคุณพิมพ์
ไอ้เฮียลิกกี้แรดชัด
โอ้ยหุ่น
เฮ้ย
เฮ้ย
หึ
อ๋อไม่ใช่
รอมึงดิ
หุ่นดัมมี่
คิดว่ามันจะแบบหันหลังหันหลังปุ๊บมันจะมาตบเราเหมือนไอ้เกมนั้นไง Mimic
เออเหมือนมีแก
ไอ้ Mimic อะ
แฟนตาซี
เดบิมิกเออเดบิมิกเดบิมิม
เว้ย
เกมไม่มี
เด
มี
กันนะ
บิมิม
เอ้ยเอ้ย
คุณน้ำเช้าอ่ะโอ้
ข้างหน้ามัน
โอ้ช้า
ใจไก่
อะไรกันหัวใจ
หมูไอ้เหี้ย หัวใจไก่ทอด
ขอให้รู้ไว้
หัวใจไก่
ว้าวว้าวโว้หัวใจ
ว่าใจรักจริง
ตกตก อันนี้คืออะไรอ่ะ
เอ้ยหัวใจของ
ไม่เคยทอด
ค้อนเหรอ
พระเหรอ
ทิ้ง
อ๋อยไฟฉายได้แล้วได้ไฟฉาย
ทุกหัวใจ
หัวใจ
แล้ว
ไอ้ไม่ใช่
คุณได้ไฟฉายเดียวนะ
เออเพิ่งได้ไฟฉายนี่
ก็แบบแปลกนะ
แสดงว่าต้องอีกไกลแน่
ลิน ลินเทอร์น่า
ต้องเดินเราต้องเดินออกเราต้องออกเดินแยกไปอย่างเงี้ย
โอ้นี่ไงไฟฉาย
ดูได้
นี่ไงไฟฉาย
อ๋อ
ไป
เดอะโต้
ไอ้ชิวมึงออกไปดิ
โอ้ยอย่าบุกขวางนี้
มันน่าจะมี
ๆไปเราไปดูใหญ่กันก่อนไหม
โอ้คุณน้ำ แย่ว่ะ
มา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 ทุกคนมา
ลินเทอร์น่าเอ้ยไปเถอะไปเถอะไปเถอะนี่คืออาจจะเป็นหัวใจของมาก็ได้
หัวใจมานี่
ออกมาเลยนะ
อาจารย์แดงห
ขัองมาอ๋อหัวใจของ
วใจของอาจารย์แดง
เรียก
อาจารย์
หัวใจ
อาจารย์
แดงไง
อาจารย์แดง
แดงแล้วนี่
ธรรมะไงธรรมะใช้หัวใจธรรมะไม่ต้องใช้หัวใจไง
หัวใจเรียกอาจารย์แดง
เออทำไมไม่ต้อง
ใช่
มากระตุกจิก
ใช้เว้ยแค่ใช้แค่
ใช้จิตใจ
ได้แต่ก็คือดำเนิน
คำพูดแค่ใช้คำพูดกับปากเว้ย
เดวิด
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 เดวิดเดวิด
ไหนเดวิด
เดวิด
เดวิด
ไหนเดวิดโอ้เดวิด
เอาเนี่ยเหรอเดวิด
นั่นนะ
ทำอะไรเนี่ยเฮ้ยเดวิดทำอะไรเนี่ย
นั่นไงเดวิด
แบงค์
ตาแดงจะเข้าแล้ว
เดวิดน้ำแดงอ่ะเดวิดน้ำแดง
เฮ้ยเปิดดิ
อ๋อเหมือนมันจะเล่าปะ
นายอ่ะ มันเลอะชิบหายเลย
ไม่นะอาจารย์แดงเข้าหลังแล้ว
เดวิดนายยังอัปเดตอะไรไม่เสร็จเลยเดวิด
อาจารย์แดงเข้าหลังอาจารย์แดงเข้าหลัง
อาจารย์แดง
อาจารย์แดง
อาจารย์แดงบ้าปะ
อาจารย์แดงใช้พลังฟอสเรียบร้อย
โอ้โดนใช้พลังฟอส ฟอสใช้พลังฟอส
โอ้ยหลัง
แล้วแขนมันเป็น
เลย
โอ้ยแขนยืดยืดแขน
ขนาดนี้ เออเดาได้
<laughs> แขน
ยืด
มันเป็นหมออีกาผมว่า
ยืดนี่
เออโอ
แล้ว
อ๋อกลายเป็นเอ้ากลาย
้ย
นี่เป็นเดวิดนี่
เป็น
อ๋อ
หว่า
fake doctor อ๋อกลายเป็น
หัว
เดวิดก็กลายเป็น
fake doctor fake doctor เรียบร้อย
แล้วไงต่อ
อะไรเนี่ยโต๊ะ
ต้องมีมันต้องมี
ค่อยๆไง
something ทำไมกูเข้าไม่ได้
ในโต๊ะมีโอ้กระตุกกระตุกตุกแสงแสงยังเกิด
อะไร
โอ้
กูว่า
ไอหุ่นเต้น
เอ้ย Who are you
หุ่นมันเต้น
เกิดอะไรขึ้น What happened หุ่น
หุ่นเต้น ดูหุ่นมันเต้นดิ
มันเต้นหุ่นมันเต้น
เต้นสุดยอดเลย
ไปไปไปมีมีดมีมีดมีมีด
เก็บของเก็บอะไรไปเฮ้ยเฮ้ยเก็บมาครับครับครับ
เดี๋ยวนู้นนะ
มีมีดเอาไปแทงหัวใจมัน
ไปได้เลยแทงเลย
แทงแทงแทง
แทงเลยแทงหัวใจหัวอาจารย์แดง
เออจะ
เอาหายไปแล้วไอ้คนอ๋อน่าจะ
เออใช่เลย
ไม่มีไม่รู้สิ
มัน เป็นภาพเป็นภาพเป็นภาพ
หายไปแล้ว
อะ
จะแทงให้
เป็น
ไม่มีทาง
ท้องเลย
เขาเรียกว่าเป็นภาพอะไร
เปิดแล้ว
มาเลยมาเลย
flashback เออ flashback
พา flashback นี่
มาเลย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 
แทงแทง
แถมแบบ
แต่ไม่ใช่ flashback ของเรา
คุณน้ำถือมีดแบบพลังฟอสนี่
แล้วไม่ใช่แฟบแบ็คดีใช่แฟบแบบ
เดวิดนายยังไม่อัพ
ถือมีดแบบพลัง
ถือ
บอกเลย
ฟอสนี่
ใช้พลัง Force ในการถือ
เกมทำมันจะเป็นต๊อกเลย
โดนแน่นอน
ใช่
<laughs>
แทงเลย
เขาเรียกพลัง
กลัวมือเปื้อนเลือดไงกลัวมือเปื้อนเลือดที่
เออ
เฮ้ยก็มือเปื้อนเลือดนี่
เลือดอะ ใช้พลังฟอส ใช่
เออเขาเรียกพลังเขาเรียกพลังฟอนไหม
นี่จ้วงจ้วงจ้วง
แทงเลยแทงเลย
อีก็โอ้โหโอ้โห
นี่
โอ้ไม่ไม่หัวใจร้อนแรงไง
เผาไหม้เลยทีเดียว ร้อนแรง
โอ้ร้อนแรงนี่
ร้อนแรง
ใจร้านใจร้านจริงๆใจร้านมันอยู่ไหนไม่ได้แล้ว
ร้อนแรงนี่ร้อนแรง
หัวใจแม่งมันร้อนแรงแบบไฟเยอร์แบบใจ
ไกลล่ะ ใช่เหมือนชายชาตรีคนนั้นน่ะ
โอเฮียแล้ว
เฮ้ยอะไรมันร้องเพลง
เฮ้ยทางนี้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 
นี่ทำไม
มันร้องเพลง
อุ้ยร้องเพลงวะ
ช่างมันไปต่อ
อาจารย์แดงร้องเพลงอาจารย์แดงร้องเพลงแล้ว
เฮ้ยอาจารย์แดง
ไปหา
เขาเปลี่ยนอาชีพ
เฮ้ยอาจารย์แดงต้อง
เขาเป็นอาชีพแล้วนี่
เอาทางเอาทางนี้เหรออ๋อที่มันตัน
อ๋อ
อัน
อ๋อทางนี้ให้มันตัน
แย่ว่ะคุณพีพามั่วเว้ย
เฮ้ยไอ้ป๊อปนู่น
อ่ะไม่พาบัว
แมรี่แม่มีไอฟักยู
ป๊อป
เอ้า
เอาเอาวับเอาวับ
อะไรวะ
เอ้า
เอ้า
เอาโทชิให้ไปได้เอา
เอ้า
อ๋อวาร์ปมาแล้วอ๋ออ๋อวาร์ปมาแล้วโอเค
อ๋อ ว้ามา
อ๋ออยู่ดีๆก็ warp มานี่
จู่ๆเราก็ว้า
อ๋อยี่ก็วาร์ปอ๋อ
ไอ้เหี้ยเอ้า
จู่
warp อีกแล้วนี่
เดินอยู่ดีๆก็วาร์ปอะไรวะ
ทำไมเรายังไม่วาร์ปอุ้ยตัวอะไรน่ะ
เอาเหี้ย
เฮ้ย
อุ้ยตัวอะไรพลาดนะเมื่อ
เอ๊ะ
ไอ้ตัว
กี้
แบบคล้ายๆนี่เลยอ่ะอะไรอ่ะ
อะไรวะ
Mimic ไหม
ไฟ the way number
โรงแรมเหรอ
ไม่ใช่ละ
โรงแรมเนี่ยโรงแรม
หาห้อง
เอาแล้วเขากด
โอ้ย
หาห้อง หาห้องเจ็ดต้องหาห้องเบอร์เจ็ดด้วย
นี่ไงคุณน้ำผมจำห้องนี้ได้ตอนที่เรา
เรา หลบ
ห้อง
เย็ดตูดกันนะคุณ
นี่ห้อง
หา
น้ำแบบ
เปิดเอ๊
เดี๋ยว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 
นะนะ
ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่
โว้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 
นะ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 
ไม่ใช่
นะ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 
เนี่ยนะคุณน้ำมาดิ
เฮ้ยได้เลยได้เลย
เนี่ยตอนที่เราเย็ดตูดกันนะเออตรงเนี้ย
อะไรเนี่ย
โห
เฮ้ย
นี่
ได้เลยได้เลยได้เลย
นี่อะไรวะ
ได้กุญแจแล้วได้
แล้วนี่คืออะไรนี่
หุ่น
กุญแจแล้วได้กุญแจแล้ว
ข้
หุ่น
ได้เลย
างในห้องนี้
นี่คืออะไร
โอ้ยขาสั้นจัดเลย
คืออะไรนี่
กุญแจห้อง
เอ้ยมันนอน
มาเลย
สาม
ได้ดิ
ได้ได้ได้มาเลยมาเลยเนี่ยเนี่ย
มีแต่ something แน่
เนี่ยพร้อมแล้วเนี่ยพร้อมแล้วเนี่ยมาแล้วพร้อมแล้วเนี่ย เนี่ยพร้อมแล้วเนี่ย
ไปเถอะไปเถอะเราอย่าไปรบกวนเขาเราไปก่อนดีกว่า
ไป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 
ว่าโอ้แย่ว่ะเจสซี่กันไม่เสร็จเลย
ไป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  ปิดประตูปิดประตู
โอ้ยังไม่ทันเสร็จเลยอะโหล
โอ้แย่ว่ะ
กูอัดไป
ห้องสอง
โอ้ยังไม่ทันเสร็จเลยอะโอ้
ประตูนี้เปิด
อันนี้ห้องที่
มีไหมคุณ
ไม่ได้
สอง
ไหนคุณแม็กดูหน่อย
ก็เปิดไม่ได้เหรอ
โอ้
ประตูนี้เปิดไม่ได้
คุณคุณน้ำเป็นคู่เหรอ
อืม
เปลี่ยนคู่กับ Kama งอนแน่ก็ไม่เอาแล้ว Kama เออ
<laughs>
อืมอ่า
ใช่แล้วผมเลยแข็งแกร่ง
อ่อนเร็วอ่อนเร็วเกิน
เบิร์ด
Kama อ่อนเร็วเกิน
ใช่
เก็บมา
ห้องนี้
ที่สาม
ประตูนี้ต้องมีอะไรแน่ๆ
เออห้องน้ำดิ
มีไหม มีอะไรปะ
ไม่เปิดไม่ได้
เปิดได้ไหมโอ้สว่างเกิน
เปิดไม่ได้
ไม่ได้
สว่างจ้า
ไม่ได้ไม่ได้
ห้องที่3ไม่มีอะไร ต่อไปห้องที่
แล้วห้องที่สี่
รูมสี่
4 ว้
โอ้ย
โอ้ยเสียงกรีดโอ้
าย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ว้าวว้าวโอ้ว้าวโอ้ยกรีด
ไปเจออาจารย์เองคนดูหน่อย
โอ้ยกรีดอะไรอ่ะโอ้ยเขากรีด
คิดอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ
เขาเจอคนดังเขาเจอคนดังแน่เลย
เออคนดังสิ
เปล่าเขาพูดอยู่ไอ้เหี้ย
ห้องที่ 5
แย่เว้ย
เปิดอย่างนั้นแม่ง
ว้าว้า
ห้องที่5 มีประตูตรงนี้วัด
ก็
เฮ้ยชิวชิวชิวเฮ้ยห้อง
แปลกๆ
โอ้แย่แล้วไหนไหนไหนโอ้ห้องนี้เราจำ
นี้ห้องนี้
ตอนของซ่อน
ได้แล้ว
เออห้องนี้เด็ดเลยเนี่ยห้องนี้แจ่มเลยเนี่ย
อยู่ลอง
เฮ้
เออไปเถอะหน้าประตูเลย
ไป
โอ้โอ้อะไรวะโอ้แย่
ห้องนี้ผมห้องนี้ผมพี่
ก่อนไปลอง
อะไรวะ
อุ้ยห้องนี้
สำรวจ
อะไรวะอยู่ดีมีเสียงแล้วอยู่ดีมีเสียงแล้ววะ
มีประเด็น อะไรอ่ะเมื่อกี้คืออะไรอ่ะ
เอิมโฟโค
ประตูขอโทษไป
ไม่รู้ลองเอาไปลองไปดูห้อง7
เหมือนปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายขับไล่ปีศาจประมาณนั้นน่ะ
ไปเถอะไปเถอะไปเถอะ
ไอ้สักขันโยนไม่ได้อ่ะ
อุ้ยนี่มีคันโยกนี่มีคันโยกนี่
ไป
เห็นโยกนี่โยกได้ไหม
ปัดเป่า
ไปยืด
ไม่อยากกระโดด
สิ่ง
กระโดดดิ <laughs> ยืดกระโดดสิคุณน้ำ
นี่ห้องน้ำ
โอ้ย
ไม่ได้ไม่ได้
อะไรอ่ะไม่ได้
มันต้องการพลังงาน
ได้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 
มันไม่มีพลังงานอยู่แล้ว
มันต้องการพลังงาน มันต้องการพลังงานอยู่แล้ว
อ๋อไอ้นี่ฟิวปะไอ้ที่บ๊อบถืออยู่นี่ฟิวไหม
ใช่
ใช่ป่ะใช่ป่ะ
น่าจะฟิว
หรือ
อะไร
ต้องเอาฟิวไปใส่แหละ
ฟิว
ไม่ได้ไม่ได้เอา
ฟิวมัน ยังก็หลอดไฟ
ฟิวอันเอก
LED หลอดไฟ
มันมีห้องอีกมีห้องอีกมันเนี่ยมีห้องอีก
ฟิวหลอดไฟ
เออ ยังไม่ทันเสร็จเลยโอ้แย่ว่ะ
เอ๊
เปิดไม่ได้อ่ะ
เออ
ไปถึงเสร็จอะไรเล่นเกมเสร็จเหรอ
เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้
เออใช่ยังเล่นเกมไม่เสร็จเลย
เปิดได้ไหม เปิดได้
เปิดไม่ได้วะ
เปิดได้
เฮ้ย
โอ้ไม่ได้
เก้าเหมือนห้อง
ห้องพลังงาน
ห้องห้องห้องไฟฟ้า
โอ้ห้องไฟฟ้า
นี่ไงนี่ไงจุดใส่ฟิว
ไหน
โอ้
บ๊อบใส่เลย
ไหนเกียร์
สามารถเลยสามารถเลย
สองอันแน่นอนชัดเจน
ใส่แล้วหนึ่ง
หาสาม
สองอัน
โอเคผีมันล่อแน่นอน
เสียงอะไรเสียงอะไรวะ
สองอัน
ใครย้อนเวลาวะ
วู
เสียงไฟไงไฟมันเริ่มมาไงหรือเปล่าไม่รู้
เออเสียงวู เสียงไฟบ้านกูไม่เป็นอย่างนี้นะ ไอ้เหี้ยกูตกใจเย็ดแมน
เฮ้ย เมื่อกี้เห็นเหมือนกัน
เดวิดไอ้สัตว์ไอ้กุญแจ
เดวิดเออไม่เห็นไม่เห็นนะโอ้โหแย่ว่ะ
เฮ้ยอย่าแย่งผม
กดไม่ได้
ทำไม
อันนี้
เข้าไม่ได้
ต้องเปิดแย่งกันแล้วคุณไม่เข้าใจ
เปิดไม่ได้
มึงมึงมึง
รูม11
มึงหลายครั้งอะ
พิมพ์นี้อยู่
อัน11ไม่มี
อันเทไม่ใช่ไม่มีไว้คำว่ามันล็อกเลย
มันไม่มีให้เข้า
เออ
มันปิดข้างนี้มันปิดข้างนี้ปิดข้างข้าง
ไง ที่นอนไม่มีอะไรห้องนี้ก็ปกติไม่เปิดไม่ได้
ที่นอน
ไม่มีอะไรห้องนี้
ไม่มีอะไรห้องนี้ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรกลับ
13ห้อง13อาจจะเป็นห้องที่
ปิดไฟปิดเปิดปิดไฟ
ห้อง 13เป็นห้องอาถรรพ์
ห้อง 13อาจจะ
ห้อง13
ห้อง
ห้องอาถรรพ์
มันจะมี
เออห้องศึกษาห้องอาถรรพ์เออ
อ่า
อ้าวอ้าวอ้าว
ใช่
เปิดคนเดียวเปิดคนเดียวเปิดคนเดียวฮัลโหล
อ้าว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 
เออดิ
เออ
โอเคลุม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 
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ห้อง 13 อาจจะเป็นห้องอาถรรพ์ใน
โอเคออกออกออก
เฮ้ย
แต่ไม่
เดี๋ยวห้องอ๋อห้องนี้ไม่มีอะไรเลย
เปิดไม่ได้
มี ตู้เซฟ
เราบนเอ้ยห้องนี้เปิดไว้อยู่ห้อง14หรือว่ามีคนเข้าไปแล้ว
โอ้โหตู้เซฟเหรอ
ไอ้ป๊อปไอ้ป๊อป
ตู้เซฟแบบ
ไหนไหนดูดิ
กุญแจ
ดูดิกี่หลักกี่หลักดูดิกี่หลัก
สามหลักเหรอ
กุญแจเปิดเซฟได้ไหม เปิดเซฟไม่ได้
อ๋อมันต้องหารหัสมากแล้วก็มาใส่
อ๋อโอ้คิดว่าจะเดาโอ้โหแย่ว่ะ
แย่
แล้ว
เดา
เหมือนกัน
คุณ
ไม่ได้เดาคุณเดาไม่ได้แล้วสามตัวคุณนะ
เฮ้ยก็นับหนึ่งหนึ่งเออ100ถึงหนึ่งเอ้ยถึง199นี่
โห
ไม่ใช่
ผมว่าห้องที่สามมันต้องมีอะไรแน่เลย
ไม่ได้
ได้
เลขมันเลขมันบีโอ้โห เลขมีเป็น10ตัวแล้วแต่ละตัวนี่มันได้หลายหลักได้สลับกันหลายโอ้โห
ก็ใช่ไงหนึ่งหนึ่ง
หลายพันหลายพันตัว
ใช่ไงหนึ่งหนึ่งถึงเก้าเก้าเก้า
เดาอะไรเดาไม่ได้หรอก
สามหลักไม่เป็นไรหรอกเว้ย
ไม่ได้อ่ะ
นี่ก็กรีดไอ้เหี้ยเปิดปุ๊บไม่กรีดเหมือนเดิมเลยโอ้โห
ได้
ได
อีดอกนี่แม่ง
สอง้หลักก็ไม่ได้มันเดาให้ได้หลักเดียวคุณนะ
ไอ้ตีใครวะ
นี่ไงกูกะแล้วห้องที่สามมีอะไรจริงด้วย
ทำไมห้องที่สามมีอะไรล่ะ
พ่อจะลองเปิด
ห้องที่สามมี การ์ดอะไรสักอย่างหนึ่ง
อ๋อการ์ดนั่นนี่ตู้เซฟ
ในการ์ดเหรอ
แล้วตู้เซฟไง
เดี๋ยวดูสิ
ใช่ไหมลองกลับไปตู้เซฟมานี่บ๊อบมานี่บ๊อบ
ไปตู้เซฟเปล่าไปตู้เซฟ ไปตู้เซฟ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 
บ๊อบบ๊อบบ๊อบมานี่บ๊อบ
ประตูเซฟ
ไปตู้
โหลกลับ
เอ่ม
ไปตู้เซฟ
หลังกลับหลัง
การอะไรเนี่ยดูดิ
นี่คำมาคำมา
ไม่รู้สิ มันอ่าน ว่า
Come on
ทา
come on come on
ทาทาทาจีทา what the fuck
What
สเปน <laughs> สเปน
ภาษาสเปนอ่านไม่เข้าใจ
เอ๊ะตรงนี้
ไปทางนี้ทางใหม่เหรอ
ไม่ทางที่เราเดินมาไงตอนแรก
ไม่รีบไปนะ
อ๋ออ๋อ
ทางที่เข้าลิฟต์มา
รีบรีบรีบ
อ๋อมันอ๋อมันวนอ๋อมันวน
ไอ้ทั้งหมดก็มีแค่นี้แหละ
มันมี 14 ห้อง
ผมว่ามันน่าใช่มาก
น่าจะเป็นฟิว เดาเป็นฟิว
อ๋อใช่
ใช่ไหม
นั่นไงว่าแล้ว
ฟิว
ขอเก็บหน่อยได้ไหมไม่ก็เก็บก็ได้
เขาเก็บเขาเก็บ
อ่า
คนเยอะ
เขาเก็บ
คุณแม่ตาม
อ่ะ
จะแย่งกันทำไมวะจะแย่งกันทำไมนี่
มาที่ ตามมาที่
เฮ้ยแยกกลับห้องดี
คนเยอะเก็บเลยกดเลย มันวุ่นวายนี่
กดเฮ้ยเก็บไข่ก็ได้โอ้
เฮ้ยปิดประตูตีแมว
<laughs> ปิดประตู
เฮ้ย
ใครปิดประตูนี่คือมึงต้องการหาเรื่องกับพวกกูใช่ไหม
ห้องฟิวห้องที่เท่าไหร่นะ
ใครเปิดห้อง 13ได้วะ
ห้อง14ห้อง14ห้อง13
ไม่ห้อง10ห้อง10ห้อง9ป่าวะ
ห้อง 10 ป่ะ10
ไม่รู้อะเดินเดินไปเดี๋ยวก็ผ่านไปเดี๋ยวก็เจอเองอะ
ห้อง
ใช่
เก้าห้องเก้า
ห้องห้องแปดห้องแปดห้องแปดเป็นห้องไฟ
เก้าห้อง เก้าห้องแปดห้องเก้าเปล่าไอ้สัตว์
ห้องเก้า
ห้องเก้า
แต่
ใช่ห้องเก้า
ห้องเก้า
ว้าวอาเพ
มาใส่ฟิวมาใส่ฟิวแล้วชิว
ปิ๋วสามสามสามอันไหมเหรอ
ไป
ยัน
อีกอันหนึ่ง
สามอันเอียนหนึ่ง
โอ้เสียงไฟ
โอ
โอ้เสียงไฟมันจะเหมือ้นกูจะวาร์ปได้เลยว่ะ
อ๋อ
ซาวาลูดู
เฮ้ยหรือว่า
แต่ว่าดูแย่แล้ว
เฮ้ยหรือว่าเป็นตู้ไม้หรือว่าเป็นตู้ไม้
เฮ้ย
โอ้
แบบ
ว่าได้แล้ว
แอร์จริงๆด้วยจะเช็คอะไรนี้
โอ้ออนเซ็นนี่ว่ะออน
สาวหน้า
เฮ้ยชิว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 มาแช่ออนเซ็นแช่ออนเซ็น
เซ็น
แช่ออเซนนี่
กันเดี๋ยว
มันสาวนะสาวนะสาวนะ
เราร้อนอ่ะ
ได้เลยได้เลย
สาวนะ
อืมอืมอืม
เราร้อน เราร้อนต่อไป
อืม
<laughs> โอเค
อืม
ปิดประตูให้เลยอ่ะปิดประตูให้เลยไป
เออ
เฮ้ยแบบปล่อยผมรอผม
เฮ้ยเรา
มีอะไรไหม
ด้วยผมประตูให้มา
เกิดอะไรขึ้น
เปิดประตูไปห้องที่ 7ด่วนเลย
แล้วก็ไปห้องไปห้องไปห้องที่มันไปห้องที่มันใช้พลังงาน
ห้อง ห้อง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 เจ็ดห้องเจ็ด
ไปห้อง7 ด่วนเลย
ห้อง
ห้องที่
เฮ้ย
สี่เหรอ
ห้องเออห้องเจ็ดห้องเจ็ดปะห้องเจ็ด
โอเคห้องเจ็ดเนาะ
ห้องสี่ห้องเจ็ด
ห้องเจ็ดห้องเจ็ด
ดีไซน์พวกเราตัวเล็กมากเลยนะ
เออใช่
ตั้งแต่ภาคแรกแล้วเป็นเด็กอะ
เราเป็นเด็กไงเราตามไปตามเพื่อนที่ชื่อว่าเดวิด
เอ้า ไม่ได้
แล้วสับสวิตช์สับสวิตช์
อ๋อเรากดได้เรากดได้ออก
เอ้ยคุณน้าแต่บ้าน
มันสับอะไรละ
ออก
เออ
เปิดดิ
เออ
ห้องนี้มันต้องใช้สวิตช์แล้ววะ
นี่ นี่ก็ปัดมือกันไปก่อนอุ้ยขาว
เปิดดิ
เอ้า
สว่างจ้า
โอ้โห
โอ้โหนี่ขาวเลยนี่
โอ้ขาวด้วยโอโม่อ่ะโอ้โห
โอ้ขาวนานไหมเนี่ย
โอ้อันนี้ขาวขาวนะเฮ้ยนี่ไงออกมาทางป่าแล้ว
เออ โอ้มันโหลดแมปนี่เอง
ห้องเจ็ดห้องเจ็ดมันคือการออกมาป่านี่
แล้ว ออกแล้วห้องเจ็ดนี่มันออกจากป่าได้ไงกูถามจริงนี่
เดี๋ยว เดี๋ยว ออกจากป่าอีกเหรอเขา
ไอ้เหี้ย
อ๋อกระตุกโหลด map โหลด map โอ้
การออกแบบโรงแรมไม่โคตรไฮเทคเลยสัส
วันหนึ่ง วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า เจอจานแดง
ฉันเจอนก จานแดงจาน
เฮ้ย
จานแดง
แดง
คุณพิมพ์
อีกแล้วนี่
ทำไมมันช่างห่างไกลเหลือเกิน
อืม
ทำไมมันช่างห่างไกล
มันจังเลย
เปิดกลับมาเปิดมาหันไปดูดิคุณอาวิ่ง
นี้
<laughs> คุณน้ำ
นะ
คุณน้าโอ้โห
I am my own home
วิ่งไม่ได้
เอ้ยนี่มัน
เกินผิด
บ้านเก่าของฉันนี่นะ
นี่มันบ้านเก่าฉันบ้านเก่าบ้านเก่านี่คือบ้านเก่า
That my own home ว้า ว epic
My own home
โอ้โอ้โหเละเทะมากเลย
เคยรู้แน่ๆว่าบ้านมึงไม่ทำความสะอาดบ้านจนกระทั่งแบบพัง
ขอโทษค่ะโอ้
ไอ้บ้านหลังไงอะไรดิ
ไม่มันบ้านเก่าไงบ้านเก่า
อะไรดินี่ตุ๊กตาอะไรหน้าตาน่า
เร็ว
เฮ้ยตุ๊กตา
เกลียดจังวะตุ๊กตาแบบนี้
เอ้ยตุ๊กตาตัวนี้มัน
มันควยเลยลุกขึ้นมาต่อยแล้วมันเป็นอะไรแล้ว
โอ้ my god เดวิดไหนเดวิด
เดวิด
อะไรวะ
ไอ้เดวิดเดวิดไหนวะเอาเบส
ไหนใครเจอเดวิดเอ้าแล้วก็ได้ achievement
เอาเบสขึ้น เอาเบสขึ้น
I found you แต่ you
ห้อง
แล้ว
not
เรา
ทำไมกูได้แล้วทำไมกูได้
safe
achievement
อ๋อเดวิดเนี่ยเหรอ
อ๋อนี่ไง
อ๋อโดนอ๋อโดน
ฉันเจอนายแต่นาย
เฮ้ยเดวิดเครียดนี่ซาดิสเหมือนชอบซาดิสแล้วเราอะ
สตาร์ดิ
กูยังไม่ทันเห็นยังไม่เห็นยังไม่เห็นยังไม่ทันเห็นลูกตาเลย
แต่ฉัน ยังอยู่
แต่ว่าฉันยังมีชีวิตฉันยังมีชีวิตอยู่
อ๋อฉันยังมีชีวิตอยู่มานี่อาจารย์แดงนี่
อาจารย์แดงนี่อาจารย์แดงเสียงผู้หญิงมากเลย
ไม่ได้
อืมเฮ้ยอาจจะเป็นร่างหญิงก็ได้นะใครจะไปรู้
อัตราสอง
โอ้ chapter 2ไม่เจอไม่ค่อยเจออาจารย์แดงเลยอะไรกัน
รู้ไม่หนุกเลย
เกี่ยวอะ
จานแดงไม่ตึงเลยอ่ะ
เจอแต่ไอ้
อืม
คนหน้ากากอีกอัน
จานแดงไม่ตึง
โอเคออกออก